สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ วันนี้ก็จะไปท่าอุเทนนะคะ กับพระอาจารย์และก็ไอ้โป้ยตอนนี้ก็ไปรับ ไอ้โป้ยอยู่นะ อู้รถขายที่นอน นะคะรถขายที่นอน จะไปรับไอ้โป้ยก่อน โอ้ยขายดิบขายดีเด้อ ซาตินมาได้ เดี๋ยว สามคัน สามคันมาบรรทุกเอารถย้อนสอน ต้องระวังนิดนึงนะคะ รถย้อนสอนมา ไปขายทางใดเด้เนาะ เดี๋ยวจะเข้าข้างนี้ก่อน นี่จะถึงบ้านโนนรุ่งเรืองแล้ว โอ้ยมารับแต่คุณชายคุณชายโป้ยนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ไปรับพี่พี่จะอาไปรับไอ้โป้ยที่บ้านก่อนนะคะแล้วก็ จะไปรับพระอาจารย์ต่อนะคะ นี่เข้าฝั่งนี้เลย วันนี้ก็ถ้าไปท่าอุเทนไปตลาดด้วยแล้วก็ไปดูพระธาตุด้วย ก็จะ ไปซื้อของมาฝากหลายๆท่านอยู่นะคะ อันนี้ บ้านแม่ปุ้ย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ไอ้ศักดิ์อยู่บ้านด้วย นั่นค่ะบ้านไอ้ศักดิ์ วันนี้ถ้ามีโอกาสก็จะซื้อของฝากไอ้ศักดิ์อยู่นะคะ ไอ้ศักดิ์คงไม่โกรธเราแล้วล่ะ <laughs> ป่านนี้นะแต่มาดามเมืองโพธิ์ไม่ต้องห่วงนะไม่ไม่เคยโกรธใครอยู่แล้วนะคะไม่รู้จะโกรธไปทำไมนะคะ แต่ก็เข้าใจไอ้ศักดิ์เด้อบ่แม่นว่าไม่เข้าใจนะคะ เห็นว่าแกชอบกินอะไรเดี๋ยวจะซื้อมาฝากนะคะ แต่ถ้าแกไม่รับก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไม่ว่ากันนะ ความโกรธของเรามันคงไม่มีนะคะ ไม่รู้จะโกรธกันไปทำไม นะเรา อู้ อู้ต้นบะกอกต้นนี้ดกแห้งพี่น้อง ดกคักดกแน่ อ่าถึงบ้านไอ้โป้ยแล้ว yes ไปไหนเนาะ แทนที่จะเก็บรถแต่แรกๆมาก็ต้องรอเพิ่นทุกครั้งได้ รอแกก่อนนะคะ ปิ๊บครั้งที่หนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แกอยู่ในบ้านหรือเปล่าน่ะเลยเป้ไปไหนเนาะ อ้าวไอ้โป้ยไปไหนเนี่ย อ๋อ <laughs> ยังไม่เก็บรถอีกบุ้ยพ่อใหญ่นี่ไหม มาทุกครั้งก็ต้องรอ รอแกก่อน ขี่บนนะ มาแล้วมาแล้ว มา ขึ้นมา รับพระอาจารย์ดิ ซายังไปส่งลูกน้ำ แต่ละมือ ปุ๊บไปละ
ไปตากอยู่เพื่อนนั่น
เออนี่เขาสีข้าวเมื่อวานว่าจะไปซอยอยู่เมื่อวานนี่โอ๊ยเศร้าเถาะสัน เดี๋ยวได้ซักเฮ็ดนาเพิ่น โอ้ยเฮ็ดงานบ่ลงอีก
ข้าวเปียกย้อนนักขนาดพ่อแต่จนเมื่อย
บ่
หาอร่อยที่จริงว่าแต่เกี่ยวมันนี่รอมันถึกแดดอีกหน่อยก่อน
เออรอถึกแดดจักหน่อยก่อน เอาแล้วคือบ่เกี่ยวซั่นน่ะ
ไม่เอื้อนนี่ละ
ถ้าเกี่ยวก็บ่ได้ไปกับหนูตัว
อะไร
เอาถ้าเกี่ยวมานี่ก็บ่ได้ไปกับหนูหนูก็ไปผู้เดียว
ก็นึกว่าเกี่ยวมืออื่นไง
เออ นี่ไปรับพระอาจารย์อยู่นะคะ โอ้ทางกันเลยเนาะ รถคูดรถเบิดเลยเนี่ย ต้องหลบนิดนึงก่อน หลบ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 เนี่ย น้ำเกี่ยวเต็มเลย รถนี่นิดนึงมันก็เป็นร้อยเด้ตอนนี้ร้อยเต็มนึง
เออไม่ขูดเนาะ พวกเขาบอกออกดี
หนูต้องไปลบ ต้องใช้อะไรนะตัวที่ลบรอยออกอะ แต่มันก็หนักอะเสียเวลาเราต้องมาเช็ดเช็ดเช็ดอะไรเนี่ย
ๆมันหิมทางกันไม่แต่ต้นไม้เนาะเดียวมาอันพวก
เออค่ะเนี่ย
ที่ดีพวกรถไถใหญ่อันบ่ดันออก
โอ้ถ้าอยู่แถวนี้มีดฟันเอาแล้วนี่ ฟันเต็มที่เลย บ่ได้เอามีดมา เสียให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่เนี่ยไปรับพระอาจารย์นะคะ ปุ๊บปุ๊บ อุ้ย โอ้ยนกบนนั้นนะเอ้าเพิ่นนึกว่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะ ไปรับแก๊สใช่ไหมโอ้ลูกศิษย์เพิ่นหลายอ่ะ
มันก็ส่งมาวัดก็ว่าซั่นเมื่อ
ไอ้บ้า
อืม
เอาเหรอ โอ้ยพ่อแม่ข่อยก็นึกว่าเพิ่นมีแล้ว ให้จอดตรงไหนอ่ะ
คุณลาไปเอาแก๊สออกให้ผู้ใด
ผมไปเอาแก๊สก่อน ตอนนี้ก็ต้องรอพระอาจารย์ก่อนนะคะ กึบกึบ ขับรถบุกมานี่เลย จอดตรงนี้ละ
อืม
จอดตรงนี้สิตันทางเขา โอเค จอดก่อนเอาแก๊สก่อน ดับรถก่อนพร้อมโอ้ยได้บ่นอ ได้บ่นอขนมมากินนี่ ปึ๊บปึ๊บ เอาแก๊สไปเติม
เขาหมุนซ้ายหรือหมุนขวา
บริจาค เออไม่ใช่ดิ เขาเรียกอะไรถวายวัดเรียบร้อยเราก็ต้องมารับ <laughs> มารับอะไรวะ
เขาหมุนจังซี่บ่
เออมันหมุนไปทางไหนก็ทางนั่นแหละแม่นแม่นสละ โอเคได้แล้ว ล้างก่อนค่ะคุณพี่เดี๋ยวหนูล้างเอง หนูมักความสะอาด เนี่ยเขาล้างถ้วยซ้ำเรียบร้อยแล้ว เขาล้างเรียบร้อยแล้ว โอ้ หมดแล้วเจ้านี่ ล้างก่อน หนูล้างรู้สึกว่าจะไหนบุญ เออ ถวายวัดแล้วก็ไปเติมให้วัดอีก โอ้พี่น้องเอ้ย มาดามโพเนี่ยเป็นคนที่ชอบความสะอาดนะคะ ของทุกอย่างเนี่ยคือเป็นคนที่รักษาของ จะเป็นคนที่ไม่ทิ้งของ อ๊บอ๊บน้ำไม่เข้านะคะ โอ้ ถ้าใครได้ดูคลิปมาดามต่อเนื่องเนาะ ตอนที่ทำสำนักสงฆ์ใหม่ชัยมงคลที่แบบบูรณะใหม่ๆ คือเตาแก๊สตัวนี้ก็มีสองถังนะคะ ก็คือเอาไม่ใช่ใช้มันบริจาคสิถวายวัดไปสองถังนะ อีกถังหนึ่งคืออยู่ที่สำนักสงฆ์โพนม่วงนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น อันนี้ถังหนึ่งก็ มาที่นี่ถวายที่นี่นะคะ สองถังนะคะ โอ้ยสกปรกสกปรก คนขยันอยู่ไหนก็ลำบากก็แมนสบายอีกนะ ไม่เป็นไร ลำบากในทางที่ดี นี่ ซื้อมาตั้งหลายปีแล้วแต่โอ้ตั้งหลายปีประมาณน่าจะสามปีนะ แต่เราก็แบบรักษาความสะอาดได้ดีเยี่ยมนะคะ โอ้มานี่ตัวนี้บ่ฮะ เอ้ย รถทางการเปลี่ยนทะเบียนมาใหม่ อ้าวเฮ้ย อ๋อใส่ลายโป้ยเหรอให้โป้ยยกไข่ยกบ่ไหว ไว้ไหนนะ มัดข้างหลังนะคะ เรียบร้อย รอพระอาจารย์ก่อน ยายยายยาย สวยจังเลยอ่ะแต่นี่รอพระอาจารย์อยู่นะคะ สวยจังเลยชื่ออะไรคะ ชื่อน้องมะนาว <laughs> น้องน่ารักมากเลยนะคะ น้องมะนาวนะคะ ก็เดี๋ยวรอพระอาจารย์ก่อนนะคะ ช่วงรอพระอาจารย์มาดูก่อนข้างใน ข้างในข้างใน
ไปไว้ห้องเราหุ่นนะ
ห้องกูเนาะ
อืม
ห้องเก็บของ ห้องเก็บของก็จะเปิดได้
ฮะ
หนูได้ถามแล้ว
อ้าวหนู
ไปไว้ห้องเรา
เพื่อจะเอาของไป เพื่อจะเอาของไปเห็นยังก่อน
หนูกัด
หนูกัด ฮัลโหล
หนูกัด
สาม
ห้องเก็บของ
ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นี่นี่ป้อยนี่เขาแค่นี่